ครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมาสอนนะครับกับการทำน้ำหมักผลไม้นะครับ สูตรที่คลายความเครียดนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ตัวนี้ส่วนประกอบง่ายๆครับก็คือแอปเปิลกับใบสะระแหน่เท่านั้นเอง ก็คือใครกินเมนูนี้เข้าไปนะครับ คุณจะรู้สึกพี่อันบอกเลยครับสว่างแล้วก็รู้สึกสดใสขึ้นมาทันทีครับ หลังจากเราเจอความเครียดๆมาแล้ว โอเคครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องใช้นะครับอุปกรณ์ของเราก็คือแก้วที่มีฝาปิดนะครับ ก็ใส่นะครับตัวนี้เข้าไปนะครับกับแอปเปิลนะครับแอปเปิลเนี่ยพี่อั้นแนะนำว่าเป็นแอปเปิลที่ควรจะปอกนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้แอปเปิลที่เราซื้อมาเนี่ยเปลือกมันเนี่ยโดนพวกสารเคมียาฆ่าแมลงหรือว่าแว็กเคลือบมันขนาดไหนนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ประมาณ แปดเก้า ชิ้นนะครับ บางคนอาจจะใส่เต็มๆก็ได้นะ แต่พี่อั้นใส่ไม่เต็มนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ใบสะระแหน่นี่ครับนี่ก้านหนึ่งเนี่ยแล้วจากนั้นนะครับก็เด็ดเข้าไปนะครับ เด็ดลงไปตึ๊ดหนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเค ไปมาทั้งแปดใบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบกลิ่นสะระแหน่เยอะๆนะครับ ใส่ไปสองก้านได้ แต่ว่าเราไม่เอาไอ้ตรงก้านที่มันแบบเนี่ยครับดูเน่าๆนะ เราไม่เอาเราเฉพาะส่วนด้านบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใบสะระแหน่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ มาทำนี้ จากนั้นนะครับเราก็ เทน้ำลงไปครับ อ่าจนเต็มแก้วนะครับ แล้วก็ปิดฝา จากนั้นเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ อย่างน้อยหกชั่วโมงนะครับ เมนูเนี้ยเอาง่ายๆครับ คิดง่ายๆ คือทำไปตอนก่อนไปทำงานตอนเช้านะครับ ว่าตอนเย็นกลับมาดื่มครับ หรือว่าเราทำก่อนนอนนะครับ ว่าตอนเช้าตื่นมาดื่มเนี่ยมันจะสดชื่นมากๆนะครับ เรียกความสดชื่นได้มาก นี่เดี๋ยวพี่อันให้ดูนะครับ ของที่พี่อันนี่ทำแช่ไว้เมื่อคืนนะครับ นี่เปิดมาแบบ โอ้ มันจะมีกลิ่นหอมของแอปเปิลนะครับ แล้วกลิ่นหอมของสะระแหน่ออกมานะครับ คือกลิ่นก็ช่วยในเรื่องของความสดชื่นแล้วครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดม เอ้ย เรามาดื่มนะครับ มาดื่ม สดชื่นมากครับ คือว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย มันจะมีรสชาตินะครับของความเป็นสะระแหน่นะครับ ก็คือสะระแหน่บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับของฝรั่งนะก็คือความเป็นมิ้นท์นะครับเนี่ยมันได้เรื่องความเย็นนะครับ แล้วก็ความหอมแล้วก็ความหวานนะครับของแอปเปิลเข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครเครียดไหมครับ คุณกินเมนูนี้คุณรู้สึกเย็นแล้วก็รู้สึกสว่างขึ้นมาทันทีนะครับ ที่สำคัญนะครับไอ้ตรงเนี้ยเป็นแอปเปิลเนี่ยเรากินได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะกินนะครับ สามารถหยิบขึ้นมากินได้นะครับ เนี่ยดื่มไปเนี่ยโอ้ ได้ทั้งกลิ่นหอมนะครับของใบสะระแหน่เพราะมันจะมีน้ำมันออกมาแล้วก็โอ้โหกินแล้ว รู้สึกสว่างแล้วก็เย็นคอนะครับเพราะช่วยในเรื่องการคลายเครียดได้เป็นอย่างดี โอเคครับเดี๋ยวขอจบการพาทำเมนูนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วย รวมถึงความรู้ดีๆในการสอนชงเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีอยู่ใน YouTube ของพี่อันนะครับ ช่อง playlist ที่เขียนว่าสอนชงเครื่องดื่ม ก็ไปดูกันได้ย้อนหลังนะครับ ว่าพี่อันสอนชงเมนูอะไรไปแล้วบ้างสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ